นี่ไง
ครับสำหรับอาหารมื้อนี้นะครับ มื้อเช้านะครับ มื้อแรกของวันนะครับ ก็จะเป็น
ตักไปก่อนนักเรียนไม่พอค่อยมาเติมไม่ใช่ว่ากินเหลือเหมือน เมื่อเย็นนะครับเย็นเมื่อวานก่อน เติมได้นะ ตื่นเช้ามาครับครูแนะนำให้เอายาสีฟันอ่ะฟีแมสหน่อย ฟีแมสไล่ฝ้าหน่อยเพราะแต่ละคนอ่ะเห็นว่ายน้ำโอ้โหฝ้าเต็มมองมาไม่เห็นเลย ตื่นเช้ามาเอายาสีฟันมาฟี ตั้งแถวเลยตั้งแถวเลย
เป็นข้าวต้มนะครับ อันนี้ไข่นะ ไข่เค็ม ไข่เค็มนะครับ ไข่เค็ม
คุณ คุณ
ไม่ได้ตาม
คุณ
ตอนนี้ก่อนรับประทานอาหารก็ต้องออนแมสนะครับ เพื่อ
โอ้
ความเคยชินนะครับ ความเคยชิน ในการใช้ปากหายใจนะครับ
20บอกว่าดึงเข้าหาตัวดึงเข้าหาตัว
พูด
เอาคนจัด
20
หน่อย
20ดึงเข้าหาตัวอีกครับ
ตามกันไป
ดึงเข้าหาตัวอีกครับ
เดี๋ยวที่รักมือขันหลังครับ
อีกครับ
ยกโดดขึ้นมา
คนด้านหลังขยับเพิ่มขยับตามเลยครับ
ทำไมบางคน on mask บางคนไม่ on mask จะเอายังไงครับนักเรียน
คู่ต่อไปขยับตามเลยครับ ขยับเพิ่มอีกครับ เห็นเลย
ใช่ให้ตรงเลยถัดไปโน่นดึงขึ้นมาเลย
คู่ต่อไปพยายามขยับตามครับ ไปทางขวามือผมครับ
เอาคนขยับตามด้วยครับดูกันเลย
คู่ที่8ครับแมสสีขาวครับ ขยับขวาขยับไปเข้าหาตัวเองครับ
ถ้าขยับไม่ได้ก็ขยับ
เยอะเลยเยอะเลยขยับตัว
เร็วๆยิ่งเวลากินน้อยนะ
คู่ที่สี่ครับจากท้ายครับขยับท้ายครับคู่ที่สี่ครับจากท้าย ขยับซ้ายครับซ้ายครับ คู่ที่ห้าด้วยครับคู่ที่ห้ารับจากท้ายสุดครับขยับซ้ายครับ
สัญญาณมือสัญญาณมือสัญลักษณ์มือ ดูแล้วสั่ง
คู่ที่สี่ขยับซ้ายครับ ตักเข้ายัง
ต่อแล้วครับ
คู่ที่สี่ขยับซ้ายครับ คู่ที่สาม ขยับขวานิดนึงครับ
เอาไปนั่งกินไหม เอาไปนั่งกินไหมข้างบน ปล่อยมันอยู่เฉยๆสิมาทีละคน เอาเพื่อนเอาไป เอาขยับไปขยับไป ตรงเหมือนงูเลยเล็งเลย
ไปเก่า ไป
ขอกินข้าวกันนะ 08ก็ได้08 08ครับ นักเรียนขัดฉาก กระโดดขึ้นมา แล้วก็ แล้วก็วิ่งมาขอครูใกล้ สองจาก นักเรียนนักกู้ภัยทางน้ำทางทะเลจำนวน 38 นาย ขออนุญาตรับประทานอาหารผู้ใหญ่ รับประทานอาหาร สองจาก พวกเรา นักกู้ภัยทางน้ำทะเล พึงระลึกเสมอ ถึง ความ ให้เกียรติมนุษย์ด้วยความจริงใจ จะนำมาซึ่งความมีเกียรติ เชิญรับประทาน
วางแมสครับอย่าเอาแมสขึ้นหัวนะ เอาครอบจมูกนะครับแมสจะได้ชิน
ตอนนี้นะครับนักเรียนก็ รับประทานอาหารนะครับ โดยการออนแมสนะครับ เป็นฝึกความเคยชินนะครับแรกๆก็จะยังไม่ชินนะครับ นี่ น้องสองคนเฝ้าธงนะครับ นักเรียนสองคน อร่อยไหมครับ
อร่อยเฮ้ยอ่ะ
โอเค ตอนนี้ชินหรือยังครับที่ใส่แมส ชินนะ
ยังเฮ้ยอ่ะ
อ๋อยังโอเคครับครับ นี่ยังไม่ชินนะครับเดี๋ยวก็ชินนะครับ นี่ธงหายตอนไหนเนี่ย ก็ ครับทุกคนก็ รับประทานอาหารเช้านะครับตอนนี้ ก็ก่อนที่จะไปภารกิจต่อไปนะครับ นี่ก็รับประทานอาหารเช้ากันนะครับ